ไหนไหนมีเหรอ ไม่ใช่ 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 อันนี้ก็ไม่ใช่ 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 <laughs> อันนี้ก็ไม่อ๋อ นี่ไง นี่ไง อืมจะอะไรชุดๆ ตึงตึงตึงขอไข่นะ ขอไข่ยายนะ ไข่เนี่ย
ขอกินนกตุง
เอา อยากกินกับยายเหรอ
มันไข่อร่อยมาก
อืมไข่อร่อยมาก เยอะๆจะแข็งแรง แข็งแรงเลยอ่ะ อืมเห็นไหมอืมแข็งแรงไหมคะ อืม อืม แข็งแรงมาก อร่อยไหมจ้าสาวน้อย อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
อืม อร่อยค่ะ อร่อยมาก อร่อยสุดๆ อร่อยสุดๆเลย เรียกย่าแตนมากินหน่อย ย่าแตนจ๋า อุ้ย มากินไข่กับน้องเพชร อุ้ย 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 อย่าไม่โดนผมนะลูกมันคาว มันเหม็นเนี่ย เหม็นคาวด้วย เออโดนของหวานผมอ่ะ เนี่ย เนี่ย จุ๋มยังอ่ะยัง ถ้าหนูอิ่มแล้วหนูไปล้างมือนะ อิ่มแล้วต้องล้างมือนะลูก ค่ะ น้องเพชรกินสองลูก ยิบคอยจะกินลูกหนึ่ง น้องเพชรกินเก่งกว่า บอกอยู่กับตาเล่ ตาเล่เพิ่งกลับบ้านมา กลับบ้านห้วยเตย เมื่อป่าไม้ก็เหงาว่าข่อยไพ่เบื้องป่า แล้วไปเป้งป่ามา อะไรอะลูก นี่สิมกหมอ ปลา ปลาข้อน้อยปลาขาว สิมกหมอ อันนี้ที่เป็นป่าป้นว่ะข่อยว่า ไม่เห็นปูอยู่ปูอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ ปลาเค็งกับปลาคอพี่น้อง ปลาคอปลาเค็งมาสับป้น หลายเติบอยู่ ส่วนบัดนี้พอเจอแล้วเอาเขาจิมาเฮ็ดป่าได้บัดนี้เขาสิคั่วป่าโอ้บักฮุ้งสุกสิ <laughs> บักฮุ้งปาด โอ้ เอาลงจังไหนล่ะนี่ อืม บักฮุ้งต้นไหนสุกแน่บุ ไหนอ่ะคนอ่ะ โอ้โหขึ้นไปทำอะไรจ๊ะ
นี่พอทำนะ
ฮะ ทำน้ำอะไรหก
ทำกับมือนะ
ไม่ได้ทำ
แต่ทำ
ใช่เหรอ ใครทำเนี่ย
แต่ทำอ่ะ
ยายแตนอะไรยายแตนเดินไปนู่นตั้งนานแล้วอะ
แต่ทำน้ำ
ไม่ต้องเลยไม่ต้องมาโทษยายเลย
แต่ทำ
อืม
อย่ายุ่งกับเพชรพอเลยนะ
ถ้าใหม่ยุ่งไม่ได้อ่ะ ยุ่งไม่ได้เลยเหรอ
นี่นาย นี่ได้
ยุ่งไม่ได้เลยเหรอคะ เก่งหลุด
แม่ อืม
กินเลยกินเลยกินเยอะๆคนนี้ก็กิน
ก็เลยเป็นกู
ทิ้งตรงนั้นขยะตรงนั้น ขยะอยู่ตรงนั้น เขาไม่กินข้าวเขากิน อย่างเงี้ยเด็กๆเขากินผลไม้เขากินผลไม้ตอนนี้ก็เหลือ
แต่
จ้ะ ไม่เอาค่ะหนูกินเลยค่ะ
นี่หัวใจ
อ๋อหัวใจเหรอ หัวใจหนู
ใจกินไหม
ไม่กินนะคะ ยายอิ่มแล้ว
หัวใจเหรอ
<laughs>
หัวใจ
อะไรหล่นจากปากพี่ปอยอ่ะ
ใจแล้วหัวใจ หัวใจ
เขาถึงบอก
หัวใจหล่อเพชร
เขาถึงบอกว่าเวลากินน่ะห้ามอ้าปาก มันหลุดออกจากปากเห็นไหม
เดี๋ยวมากินได้เหรอ
กินด้วยค่ะหนูกินเลยค่ะยายไม่กินหรอกหนูกินเลยกินเยอะๆจะได้โต จะได้ไปโรงเรียนแล้วลูกอืมจะได้ไปโรงเรียนแล้วค่ะ
เจ็บค้างแม่
พรุ่งนี้ไปเกี่ยวข้าวกับพ่อบอยไหมคะ พ่อบอยเกี่ยวข้าวที่ไหนนะ พ่อบอยเกี่ยวข้าวที่ไหนนะ มึงกัน ใส่กล้องข่อยใส่ละเออข่อยว่าให้ในอาบน้ำอยู่พี่ดอก คน บอกกับก้าวเพชรซะเอา <laughs> เต้าเพชร เต้าเพชรเต้าเพชรเต้าพลอย อันนี้เต้าเพชรคอย หืม
เอ้ยบอกกันนะยังทำยัง
อมกรึบอมกร
มันน่ะ
ไม่ได้กินค่ะ ไม่กินเลย
พี่บอกพอแล้ว
ยังค่ะ ยังไม่ได้กินเลย